Oh my god, you're so big. Oh my god, he's so, is a he or is a she?
Is a she.
Oh, it's a she. Oh, it's a she. Oh, I, I like her nose. Oh, I my yellow eyes. Oh, and look at her belly.
อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอด สิ่งที่พี่ๆทำให้พวกเราแบบว่าพยายามเออบอกรักบอกรักส่งความคิดถึงมาทางคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยพวกเราอ่านแล้วพวกเรารู้สึกอย่างไงแบบรู้สึกขอบคุณจริงๆแล้วมันบางทีวันที่วันไหนที่เรา down อะไรเงี้ยแล้วเราไปดูข้อความที่พี่ๆส่งมาเงี้ยมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันเออมันมันช่วยได้จริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ Thank you.
ขอบคุณค่ะ
Love you.
리사야, 너 태 국어 좀 늘은 것 같아.
어, 나 근데 금방
맞아.
Dancing in the moonlight, take me down like I'm a domino. Every second is a when we touch, don't ever let me go.
<laughs> ใครดูลิลลี่ฟิล์มเต้นวันละกี่รอบกันคะอย่าลืมปั่นให้ด้วยนะ <laughs> ใครอู้เริ่มแกะท่ากันหรือยัง <laughs> อืมเกี้ยวอ่ะ
กินข้าวแล้วค่ะ
อือหือ
กินข้าวแล้วค่ะ
มาจิโย